ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะว่าไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ ยี่สิบสอง ของเรานะคะ ซึ่งแต่ว่าเรื่องการสอบละครการสอบภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพยนตร์ละครภูมิใจไหมน่าจะภูมิใจแหละ การแสดงการสอบดู แต่ว่าเล่นละครเล่นเล่นภาพยนตร์ก็ได้นะคะ จะเป็นเรื่องราวที่มีความได้ว่าการสอบหรือการเล่น การฝึกโชว์อะไรด้วยต่างๆซ้อมเล่นละครก็ซ้อมเล่นภาพยนตร์แล้วก็จะเป็นผู้ชายนะคะ เล่นขายเดียวกัน ถ้าจะเป็นดารานักแสดงก็เป็นนักพากย์เสียงแล้วก็คือว่าจะเล่นพวกดาราตลกนักแสดงตลกก็เล่นก็ได้เล่นฮาฮามันมันว่ามันเป็นที่อย่างนี้ที่สุดเลยมีความสนใจให้กับเรื่องราวด้วย
แล้วผมเคยบอกสุ
ซึ่งถ้าอยากเล่นหนังผีก็เรื่องหนังผีก็มีผีเรื่องดูหนังผีไปเลย
ทิ้ง จากผมไปที่รัก
ถ้าว่ามีหนังผีก็เลยน่าจะกลัวไหมหรือจะไม่กลัว
และไม่มีอะไรบนโลกนี้
คือว่าพอใจกันว่าหนังผีกลัวหรือไม่กลัว
ที่จะทำให้ผมเลิกรักคุณได้
แต่ว่าไม่กลัวก็แต่ว่ามันเป็นเรื่องซีที่ดี มีความเหมาะสมด้วยว่าจะหนังผีหนังผีก็
ยิ้มอะไรเนี่ยสุขสม
คุณครูแต่ว่ามีทั้งคิดไว้ว่า นี่ไงอย่างว่าที่คุณครูสอนเรื่องวิชาอะไรบ้างนะคุณครูสอนสอน
แล้วฉันเคยบอกคุณหรือยังคะ
acting เล่นตลก เล่น comedy ก็ได้นะแต่บอกว่าเล่นเล่นดราม่า
ว่าฉันอยากจะขอบคุณคุณ
ขอบคุณเรื่องอะไรจ๊ะ
เล่นละครดราม่าเนาะตบตีต่ำก็
ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
ถือว่าจะเป็นเดินทางเรียนมหาลัย คิดว่าจะเรื่องละครฉากไปดูกันดีกว่าค่ะ
ที่มีผู้ชายแสนดี
มาดูกันที่เปิดละครกันเลยดีกว่าละครแรกคือเปิดละครว่าบังเกิดเกล้า
แล้วผมจะรัก และดูแล และทำให้คุณมีความสุขตลอดไป
แล้วก็กับเพลงบัลลังก์ลูกทุ่งใช่ไหมฟังลังลูกทุ่งมีอะไรบ้างมีละครเยอะแยะโดยมีมีแต่ไฮไลท์นั้นด้วยนะ มีโครงไฮไลท์มีเต็มเรื่องนี้เขาช่องวันนะคะ แต่ว่า ของเพลงด้วยนะคะ แต่ว่าเราคุยด้วยนี่ที่เจ้าของเพลงอะไรบ้าง แล้วก็มีการเพลงที่ดูกำลังดูอยู่ มี playlist ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งว่า มีความสุขด้วยสิ่งอะไรด้วยนะคะก็ทุกคนอีต่ออย่างเนิ่นใด มาดูเราเปิดกดไปที่ไมโครโฟนมั่วปนรักต่อเลื่อน แต่ว่าไปเรื่อยๆนะคะ ที่มีความต่อเนื่องในว่า ไมโครโฟนมั่วปนรักอีกแล้วนะ นี่เจอแล้วนะคะกำลังจะสอบเปิดอยู่นะคะ
ถ้าแกหมดความอดทนแล้วแกจะทำอะไรฉัน
นี่ค่ะอยู่ แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีกดเรียกกำลังโฆษณาเหมือนมันเลยนะคะ แต่ว่าต่อ ว่า
เปิดกล้องให้ดูหน่อยสิ
จะ ทีด้วย มีดูแล้วคอยซ่อมด้วยว่ามีการแสดงเป็นงานต่างๆก็จะเป็น
สวัสดีเจ๊ ฉันต้องขอโทษแทนคุณ
ดาราตลกนักแสดงตลกก็เล่นได้ภาพละครก็ได้ภาพยนตร์ก็ได้
กันแล้วกันคือไอ้สาธิตเนี่ย ฉันเพิ่งตั้งให้เป็นผู้จัดการวงดูแลเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายในวง
เฉพาะเล่นด้วยนั่นด้วยมีพวกตรวจสอบด้วยนะแล้วซ่อมเล็ก acting แล้วของเราซึ่ง
มันอาจจะเครียดๆอ่ะ เจ๊ขอโทษอย่าถือสามันเลยนะ
แล้วก็ ตอนนั้นที่มีอันประเสริฐเลย
ฉันไม่ถือสาหรอก
แต่ว่ามีนั่งเล่นคุณครูก็เรื่องนางสั้นก็ไปที่กดไปที่นางสั้นชื่อว่าครูใช่ไหมหรือว่า
มี แค่นี้จะเอาหรือไม่เอา ส่วนที่เหลือ ไว้สิ้นเดือน
นักเรียนก็ได้สั้นแล้วก็กดไปที่
ไม่ได้เจ๊ ได้
เอาไปที่ครูกดไปที่ครูดีกว่าเอาครูนางสั้นครูดีกว่าชื่อว่าครูบาอาจารย์สั่งสอนให้ดีดีกว่าวิโฆษณาใหม่เชียวแต่ว่าตอนเนี้ยฮีกำลังมาอยู่เลยแหมตกใจขนาดนั้นเหรอคะ
ได้ครับเจ๊ ผมขอบคุณมากๆแล้วเจ๊ก็โอนให้นะ ลักษณะเจ๊เป็นคนใจดี
หนังสั้นชื่อว่าครูมาลีครูมาลีรู้กำลังดูอยู่นะแต่ว่าละครดังมากเลยนะคะหนังสั้นแต่ว่า โอ้มีอะไรด้วยนะคะอุกใจมากเลยนะแต่ว่าปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่เล่นละครทุกช่องเลยนะคะ ก็ตอนนี้อย่างใจนะคะซึ่ง จะมีครูบาอาจารย์ตอนด้วยนะถ้าเรียกถ้าเป็นว่า ทั้งมีร้านชายร้านร้านสาวก็ได้นะลูกสาวลูกชายก็ได้ ที่ว่าจะเป็นคนนิสัยหน้าตาดู มาดูคุณครู บ้างเลยดีว่าครูมาลีมีนักเรียนมาด้วยนะหนังสั้นก็ว่าเสมอเรื่องไปนะคะดูนี้สิการซ้อมด้วยว่าตั้งใจสอบบ้างก็ได้นะรู้สึกว่าจะมีหนังสั้นแล้วก็หนังสั้นตลกก็ได้เล่น comedy เล่นซิทคอมเนาะซิทคอมก็โอเค มีรีซิทคอมด้วยนะซิทคอมเรื่องทุกเรื่องเลยแต่ว่าจะเป็นซิทคอมระเบิดเถิดเทิงละครจับจ้าชิงร้อยชิงล้านก็ได้ใครจะได้ดูได้หมดแรงสดชื่นละครสามช่าแล้วก็สนุกดีดีกว่าไหม มาดูกันด้วยว่ามีงานนี้นางสั้นเลือกคุณครูก็ได้นะคะคุณครูก็ยังดีนะเหมาะสมที่สุดเลยงานนี้นะคะการประถมนิเทศนักเรียนนักเรียนใหม่ปีห้าเก้าแล้วนะคะซึ่งของนักเรียนใหม่ๆตอนเรา มีครูของเราสำคัญด้วยตอนนั้น มีครูทัศนคติก็มีครูตั้งใจฝึกว่า
ทางคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้ว
โอ้มีการประชุมแล้วมี
อยากให้ครูไอซ์ไปช่วยงานที่ห้องทะเบียนค่ะ
มีนางสั้นการแสดงมีบ้างด้วยนะคะเรื่องครูบาอาจารย์ให้สั่งสอนนักเรียนมีรู้ไว้ด้วยนะว่าให้สั่งสอนนักเรียนเป็นยังไงอีกด้วยซึ่งมีอีกคลิปหนึ่งนะคะก็มีครูทำร้ายนักเรียนก็มีนะคุณครูทำร้ายนักเรียนแต่ว่า
ขอโทษนะครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยครับ
กดไปที่ตรงนี้นะคะครูทำร้ายมีเรื่องเลยชั่วคราวด้วยนะคะทุกคนมีนักเรียนทุกห้องลำดับไหนบ้างที่สุด
คุณเห็นอะไรในเด็กเหล่านี้
แล้วก็ เดี๋ยวเราเครื่องยนต์จากกันนะคะมีทำที่สุดด้วย
ที่หลับในห้องเรียน
หลับในห้องเรียนแต่ว่าคนจะ เรียกว่ามีละครด้วย แต่ว่าส่วนเด็กอีกดึกด้วย มีครูมีโดนคิมไปแล้วเนี่ยเสียดายเนาะ กดไปที่นางสั้นเพราะครูกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเพราะครู มีบ้างด้วยนะคะตกใจไหมโหสุดๆเลยนางสั้นชื่อว่าครู ก็ว่าครูบาอาจารย์แล้วก็ชื่อว่ามีอะไรบ้าง มีให้กันว่าให้เด็กเด็กนักเรียนมีเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่านางสั้นเรียกว่า โอ้น่าสนเลยเนาะได้เธอเป็นนักแสดงไปนะจะได้เล่นละครดังแน่ๆทุกช่องเลยนะซึ่งว่าให้กับมีน้ำใจให้กับตอนนี้ ให้กับฝึกสอนขยับด้วย เป็นเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นหนังสั้นละครภาพยนตร์
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากเห็นหน้าครูสุดหล่อคนใหม่แล้ว
เคยเล่น นั่งเล่น หนังตลกประมาณเนี้ยนะคะหนังผีหนังเรื่องนะคะ ก็ว่า comedy อะไรก็ได้นะคะ ที่ได้ขำๆสนุกสนุกหน่อย มีละครสามชาติก็มีนะคือว่าหนังสั้นอันตรายก็ได้แต่ว่าสามชาติสนุกสนุกกันด้วยนะคะ จะแปลว่านักขอเศร้าเสียใจขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเลิกเรียนเสร็จก็สอบละครก็ก็สอบภาพยนตร์เล่นไปพวกมีผู้กำกับที่มีทีมงานด้วยนะ คือว่าสอนอะไรกันบ้างนะ ซึ่งให้กำลังใจเสมอมา ต้องสอบละครต้องตั้งใจสอบเยอะๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าช่องนี้นะคะ ให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดเริ่มกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ถ้าใครสนุกช่องนี้ต้องติดตามด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่สนุกช่องนี้ต้องติดตามด้วยนะคะ ช่องนี้กดไลค์กดเริ่มกดแชร์นะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านในเลยช่องนี้ได้ใจนะคะ เพราะว่าตูตูตูแบกประมาณนี้ไม่ได้เลยนะคะ ให้กำลังใจค่ะกดไลค์กดเริ่มกดดีนะคะนะจ๊ะติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดเริ่มกดติดตาม ว่าติดตามด้วยนะคะซึ่งว่ากดให้กันซึ่งว่ากดไลค์ช่องนี้นะคะ กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเลยค่ะช่องนี้นะคะ ซึ่งว่าสำคัญแค่ไหนมีน่ารักมีตูด้วยนะคะ มีสองภาพยนตร์ละครด้วยนะ ให้เสมอมาด้วยสำหรับที่ดีนะคะขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย